นะครับ ครับเราจะจะสแกนช่วงเช้าช่วงบ่ายนะครับ เราเข้ามาก็จะมีช่วงสแกนนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก่อนกลับ นับชั่วโมงนะครับ ในแต่ละช่วงก็จะมี มีงานให้ทำเรื่อยๆนะครับ ทีนี้หลายคนบอกว่าติดภารกิจ จะพยายามให้ซ่อมซ่อมวิธีการซ่อมนะครับ ก็คือ ต้องต้องไปตามไปดู YouTube ที่เราอัดไว้อะนะครับ ดู YouTube แล้วก็ส่งงาน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีปัญหากับกล้องที่ติด พี ซี ค่ะ อ่ามีปัญหากับกล้องแต่ส่งเสียงได้ก็โอเคครับ ก็ อ่าสำหรับคนที่อยากเรียนรู้นะครับ แล้วเขาติดภารกิจจริงๆนะครับ เช่นวันนี้ต้อง ทำหน้าที่ของของแม่ทำหน้าที่ของพ่อครับ แล้วก็คุณครูก็ต้องไปทำหน้าที่ของคุณครูในวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับอ่า อีกช่องทางหนึ่งก็คือวันนี้เราคลิปไว้เนาะแปดชั่วโมง ทีนี้ แปดชั่วโมงเนี้ย เปิดโอกาสให้คุณครูอะไปเรียนรู้นะครับ เรียนรู้เองจากคลิป แล้วให้ส่งงานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่งงานภายให้พร้อมเพื่อน นะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ไหมพี่ปัดหรือยังไงส่งงาน ต้องถาม วิทยากรผู้ใหญ่กัน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาข้อตกลงหลังจากที่เรา อ่าเรียนเสร็จหนึ่งวันวันนี้นะคะ
ใช่ใช่
อ่าก็เดี๋ยวหาข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะส่งงาน กันวันไหนนะคะเพราะว่า
อืม
ต้องเข้าใจคุณครูนิดนึงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ อาจจะต้องใช้ใช้ความเข้าใจนะคะในการทำนะคะ
อืม
ทีนี้ในวันนี้จริงๆอ่ะที่เราได้เปิดเปิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อจะช่วยครูนะคะ ให้ถึงความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้แล้วก็การการเขียนการเขียนแผนตลอดแนวนะคะว่าเราจะเชื่อมโยงยังไงตั้งให้เรียนรู้ตั้งแต่ ตัวเขาเรียกว่า กระบวนการนะคะกระบวนการแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งสู่สมรรถนะของผู้เรียน ให้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างบางโรงเรียนอาจจะต้องบอกว่ายังใช้ลงอ่ายังใช้หลักสูตรอ่า ห้าหนึ่งอยู่ บางโรงเรียนก็ใช้แบบอิงมาตรฐานก็มี บางโรงเรียนจะก็ใช้แบบอ่ เป็นฐานสมรรถนะแล้วก็มี วันนี้เราจะรวมมาอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ จะชี้แจงให้ชัดว่าเราจะต้องวิเคราะห์ยังไง เราจะต้องดูอะไรก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรก่อน ว่าไปถึงจนจนไปถึงการสู่การทำแผน แล้วก็การการวัดและประเมินผลนะคะ วันนี้จะจะค่อยๆคลี่ให้เข้าใจนะคะ แล้วก็คุณครูลองเอาไปฝึกทำดู แล้วก็ค่อยค่อยๆทำทีละ step นะคะ อันนี้เราจะสอนทีละ step มันจะมีอยู่ประมาณห้า section ด้วยกันนะคะ ที่จะสอนสอนตั้งแต่การทำ road อ่าการทำธีม ไปจนถึง roadmap ไปจนถึงแผนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็การวัดและประเมินผลนะคะ ว่าการวัดและประเมินผลเนี่ยกระบวนการเราออกแบบเนี่ยเราจะออกแบบยังไง เราจะวัดผลแบบไหนได้บ้างนะคะ อันนี้ทีนี้เอ่อเข้ากันมาเยอะแล้วหรือยัง เดี๋ยวจะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าจะคอยกันไหม หรือว่าเราไปกันเรื่อยๆ <laughs> ลงทะเบียนกันก่อนนะคะ วันนี้เข้ามาใหม่ลงทะเบียนตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนะคะ โอเค ระหว่างนี้อ่าพี่พี่ป๊อป
ครับ
เอาวิดีโอให้คุณครูเขาดูก่อนว่าในในกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นมุ่งสมรรถนะของผู้เรียนเราควรจะจัดการเรียนรู้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูวิดีโอกันก่อนเพื่อเป็นอ่าตัวให้ให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยินต้องบอกว่าอ่ายินดีต้อนรับคุณครูทั่วประเทศ ตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> มากันทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าเพราะว่าพี่เองกับอ่าพี่เองคือพี่ปัดนะคะ แล้วก็พี่ป๊อปเองก็อยู่ที่นราธิวาสนะคะ เป็นศึกษานิเทศนะคะ อยู่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะคะ มาจังหวัดนราธิวาสจะมาช่วยคุณครูในเรื่องการการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นสมรรถนะของผู้เรียนนะคะ แล้วก็จะอ่าอันเนี้ยเราทำเราสอนผ่านออนไลน์นะคะ เพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เราก็ไม่ไม่ใช้งบประมาณอะไรนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือคุณครูมากกว่านะคะค่ะ เราวันนี้เดี๋ยวเราให้คุณครูดูวิดีโอก่อนนะคะค่ะพี่บ๊อบพี่บ๊อบอ่าเอาวิดีโอขึ้นเลยครับ
จริงๆเด็กป หนึ่ง เนี่ยเพิ่งจะก้าวผ่านอนุบาลสามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ทั้งหมด เด็กเขาควรจะได้รู้จักความสัมพันธ์ของคนกับคนก่อน ในช่วงต้นที่มีการเข้ามาสู่ประถม เพื่อนใหม่ ครูใหม่ ในภาคเรียนที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของคนกับธรรมชาติรอบตัวเขา เด็กๆได้เรียนรู้สวนป่า ได้เข้าไปสัมผัสธรรมชาติในสวนป่าบริเวณลานทราย ซึ่งเขาจะไปเล่นกับธรรมชาติ เขาได้รู้จักสมบัติของวัสดุในธรรมชาติ โดยใช้วิธีการสังเกต เขาได้สังเกตอย่างละเอียด โดยเขาใช้การผ่านการเล่น การสัมผัส การจับ การแตะต้อง การมอง เขารู้จริง เพราะว่าเขาเล่นจริง เขาสัมผัสจริงๆ กับสิ่งต่างๆในธรรมชาติรอบตัวเขา เขายังไปสัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียน ว่ามีที่ไหนไหมที่มีต้นไม้เยอะเหมือนเราเนี่ยแหละ ที่ที่มีต้นไม้เยอะ เขาก็บอกว่าใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยสวนธนบุรีรมย์ ก็เลยบอกอ่ะมันเป็นสวนสาธารณะที่หนึ่งที่เราลองไปกันดู เขาสามารถที่จะหยิบจับธรรมชาติในรอบตัวไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่นี่ หรือต้นไม้ที่นู่น เขาก็ไปวิ่งเล่น ไปใช้สถานที่ในการเล่น ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่เขาชอบอยู่แล้วนะ เด็กๆได้เห็นการเปลี่ยนไปของฤดูกาลก็คือฤดูฝน คำที่เด็กๆใช้เนี่ยจะบอก อู้ท้องฟ้ามันดูครึ้มๆอ่ะ ลมเวลาฝนตกทีลมมันแรงมากเลย มัน มันเกือบจะพัดต้นไม้ไปได้เลยนะ พอช่วงปลาย ปลายเทอมเนี่ยเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนี่ย อ่า สภาพท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนไปแล้วสิ ตอนนี้คือฟ้ามันเริ่มโปร่งขึ้น มีแสงแดดจ้าขึ้น
แต่ของผมผมตั้งงานไม้เงี้ยก็บางทีตั้งด้วยวัสดุให้มีกิ่งไม้นี่แหละกองหนึ่งกับเชือกเงี้ย
อืม
เป็นอะไรได้บ้างก็ไปลองทำดู
อืม อืมประมาณอย่างเงี้ยแบบควบคุมตัวแปรหน่อย
ค่ะเห็นเห็นด้วยกับการที่จำกัดอะไรบางอย่างเพื่อให้มันง่ายกับการดูแล
เออ เออ
แต่แต่อยากให้เขาได้ใช้คือมีมีเวทีที่ได้คิดสร้างสรรค์สูงสุด
เออ
ถึงแม้แต่ว่าเรามีข้อจำกัดให้แต่เขาต้องสร้างสรรค์จากข้อจำกัดนั้นให้ได้
เออ เออ อืมอันเนี้ยเราอยากฝึกเด็กเรื่องอะไร เราจะต้องระบุไปให้ชัด เพราะว่าพอเราระบุชัดเราถึงจะหาตัววิธีการว่ามันจะเป็นลูกข่างหรือว่ามันจะเป็นอะไรถึงจะไปเหมาะสม คืองานเนี่ยมันจะต้องไปเสริมในสมรรถนะข้างในตามที่ตั้งใจไว้ แล้วเนื้อหาอะไรที่เราจะให้เด็กได้ค้นพบ หรือว่าทักษะอะไร แต่ที่แน่ๆทักษะเท่าที่คุยกันมาเรื่องทำของเล่นเนี่ย การที่เขาสังเกตในรายละเอียดเนี่ย อันนี้ยังจำเป็นอยู่มาก เพราะว่าถ้าเขาไม่มีทักษะสังเกตในรายละเอียดเนี่ย เขาจะพัฒนาของเล่นไม่ได้เลย
ถ้ามันเป็นจะให้ตอบโจทย์กับคุณค่าค่ะ เด็กจะต้องสังเกตให้เห็นถึงลักษณะของวัสดุ
ค่ะ
สมบัติของวัสดุหรือเปล่า เพื่อที่จะ
อ่า เลือกเลือกของ
ใช้เป็นอ่าเป็นความรู้เนี่ยแหละในการเลือก ของที่เขาจะมาใช้
โอเค งั้นอยู่ในช่องเนื้อหาเลยออม
เนื้อหา
สมบัติของวัสดุ
ที่เป็น
ในการที่เราจะช่วยพัฒนาคุณภาพของครูเนี่ยนะคะ มันก็จะมีหลักการง่ายๆ คือเอ่อก่อนสอนเนี่ยเราจะมีการทำแผนด้วยกัน หรือว่าอาจจะใช้คำภาษาอังกฤษว่า before action review นะคะ ก็คือ บี เอ อาร์ เราก็ทำการวางแผนการสอน แล้วดูว่าประเด็นอะไรเด็กน่าจะเรียนรู้ได้ดีที่สุด แล้วก็ขั้นที่สองก็คือการเข้าไปติดตามดูขณะครูสอนในชั้นเรียน แล้วก็ดูว่าเด็กนักเรียนเนี่ยเขาเรียนรู้ยังไง ขั้นที่สามก็คือ after action review หรือว่าการสะท้อนผลหลังการสอน เราก็จะเอาผลจากการที่เราไปดูนะคะว่าตกลงว่าเด็กเขาเรียนรู้ได้มากน้อยแค่ไหน เอ่อ เอามาคุยกันแล้วครูควรจะปรับกระบวนการยังไง
ขอแนะนำก่อนนะว่าวันนี้วัสดุที่เราใช้จะมีใบอะไรบ้าง อันนี้เรียกว่าใบ กระโดน เมื่อเทียบใบขนุนกับใบกระโดนใบไหนมีขนาด ใหญ่กว่ากัน ใบกระโดน อุ้ยเด็กๆอ่านเก่งจังเลย มันเหมือนก้ามปูไหม เนี่ย เออคล้ายๆเนาะ เหมือนใบมะขามด้วย อ่าโอ้ใบนี้ใครเคยเห็นบ้าง ใบอะไร ใบสาเก เหมือนไฟ อ๋อ เหมือนเปลวไฟด้วย ในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูหนาวค่ะ ซึ่งในช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะมีใบไม้ร่วงเยอะ แล้วก็ใบไม้ที่โรงเรียนเราเนี่ยมันมีความ หลากหลาย มีความงดงามของมันเอง ด้วยสีสันแล้วก็รูปร่าง ทำให้ช่วงนั้นเป็นของเล่นที่เห็นเยอะที่สุดในธรรมชาติ ระหว่างตัวใบไม้สดเนี่ยกับใบไม้แห้งเนี่ยมันมีตัวสมบัติที่มีความแตกต่างกัน ตอนที่เราไปเก็บกันมากับเด็กๆตอนช่วงเช้าเนี่ยก็เก็บทั้งสดทั้งแห้งเพื่อที่จะให้เขาได้เห็นตัวสมบัติของตัวใบไม้ตัวธรรมชาติเนี่ย ชัดเจนขึ้น เอ่อสิ่งที่เราประเมินเนี่ยเราเราเราอยากรู้ว่าเขาเข้าใจหรือว่าเขาสังเกตจริงๆไหมในเรื่องของตัวลักษณะใบไม้ที่เขาเอาไปใช้มันมีความเหมาะสมไหมหรือว่าการที่เขาได้เลือกใช้ว่าเขาจะใช้ตัวเข็มในการที่จะเย็บใบไม้หรือจะใช้กาวติดหรือวันนั้นที่เขาจะใช้ไม้กลัด การที่เขาคิดการวิเคราะห์ก่อนว่าเออใบไม้ชนิดนี้เขาเลือกเพราะอะไร มันทำให้เขาเองได้ย้อนกระบวนการคิดเนาะคิดคิดเพื่อที่จะไปสร้างสรรค์ด้วยสร้างสรรค์ตัวชิ้นงานต่อ เด็กๆเองเนี่ยในช่วงที่เขาทำเนี่ยเขาเกิดปัญหาเกิดข้อติดขัดอะไร แล้วเขามีวิธีการแก้ปัญหายังไง
ต้องเล่นในสนามเล่นดีฮะ แล้วก็แชร์เสร็จแล้วคนที่ไม่เป็นอยู่ได้ตรงไหนบ้าง อยู่ยางไม้ได้ ยางไม้แล้วก็ทรายจบ ไปกันแล้ว
อ่ะกันตาอยากปรับเรื่องอะไรครับอยากปรับเรื่องอะไรคะ
คือว่าหนูอ่ะใช้กาวติดไปเยอะแล้วมันก็เยอะ ไหลออกมา
อืมเบก้าครั้งหน้าถ้าทำอีกอยากปรับเรื่องอะไรคะ
อยากปรับเรื่อง ที่ นึกก่อนว่าตอนนั้นที่มันก็นึกมามันก็แบบเผลอหยิบมาแบบ หวานหยิบหยิบมาแบบมั่วไปเลย อยากจะจินตนาการมากขึ้น
อยากจะจินตนาการมากขึ้น จินตนาการยังไงอะ
ไม่ตามก็คือแบบว่าเราเอาแต่
วันนี้เป็นยังไง
เรื่องที่มันง่ายๆเลย
อ๋อ คือวันนี้วันนี้ที่คิดคิดทำง่ายเกินไปครั้งหน้าจะจินตนาการให้มากขึ้น
ที่จะทำทำง่ายๆ
อ๋อได้เลยครั้งหน้าคุณครูอยากดูเลยนะ
โอ้
มันยากตรงที่เราใจร้อนแล้วการเย็บมันใช้เวลานาน
ตอนทำไม่ได้รู้สึกไง
ว่าเก็บโมโห
โมโห
ทำอยากอยากเลิกแล้ว
อยากเลิกยุ่งยากใจอยากเลิกไม่ทำมีปัญหาชีวิตขนาดนี้ทำไมไม่เลิกทำ
ไม่อยาก
ทำไมทำจนเสร็จเลย
จริงๆแล้วก็อยากเลิกทำแต่ว่าตอนที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่ก็เห็นครูเราเตรียมอะไรเราก็อยากทำอยากทำให้มันสวยๆแล้วเอาไปเล่นกับเพื่อน
ปัญหาที่เกิดในโลกนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ใครที่ใจเย็นพอจะแก้ปัญหาได้ เป็นเรื่องไม่ธรรมดา
เด็กๆได้เห็นความงดงามจากธรรมชาตินะ มีเด็กเยอะมากที่พูดว่าเขาสามารถที่จะเล่นอยู่กับธรรมชาติได้จริงๆ การที่เขาเล่นอยู่กับธรรมชาติได้จริงๆ หมายความว่าเขาเองเนี่ยเห็นอะไรในธรรมชาติเขาก็เอาสามารถมาหยิบมาจับ มาเล่นได้ทั้งหมด
เออเดี๋ยวพี่ขอแชร์สไลด์ของพี่เนาะโอเค โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มกันนะคะ เราเริ่มกันนะคะ ค่ะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะคะ
ถ้าเสียงไม่ชัดให้แจ้งนะครับ
อ่า อ่ะ ทีนี้วันนี้เราเรามา เรียนกันก่อนเนาะ เช้าเช้า ดูวิดีโอกันแล้ว เมื่อกี้ช่วยกันสะท้อนนิดนึงนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้จากการดูวิดีโอนั้นนะคะ เรา อ่า เราได้อะไร จากวิดีโอ นะคะ เดี๋ยว stop share ก่อน พี่ป๊อป อ่า
อืม
เราจะใส่ให้คุณครูแสดง
ตรงนี้ครับเนี่ย
อ่า ว่า ช่วยกันสะท้อนกันหน่อยอะค่ะ ว่าสิ่งที่ได้จากการดูวิดีโอเมื่อสักครู่นี้อะค่ะ เรามีความรู้สึกยังไง เมื่อเราดูแล้วเราได้อะไรจากการดูวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ ใครได้ดูบ้างคะ ได้ดูกันทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสะท้อนกัน พี่ป๊อปเอาลิงก์ใส่ลงไปใน chat box ก็ได้ค่ะ
ใส่ไปแล้วครับ chat box ครับ
อ่า ช่วยกันตอบหน่อยค่ะ ถ้าอย่างนั้น ในลิงก์ใน chat box เนี่ยค่ะ
ได้เลยครับ
อ่า ช่วยกันตอบหน่อยนะคะ
ตอนนี้กำลังคนกำลังมีมนุษย์ต่างดาวเข้ามา
พี่ไม่รู้ต่างดาวก็
อืม
ไม่เป็นไรให้เขามา
ไม่ไม่ใช่ ไม่ผมพูดพูดเล่นครับคือ เนี่ยเนี่ยเอ่อคืออันนี้นะครับก็เป็น เป็นเทคโนโลยีการสอนตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นสื่อสำหรับเอาไว้สอนตัวหนึ่งได้นะครับเขาเรียกว่า Padlet ระหว่างนี้ที่คุณครูตอบนะครับเดี๋ยวผมรอดูเห็นไหมฮะมี มีตัวตุ่นเข้ามาสองตัว <laughs> มีมีคุณผู้หญิงเข้ามาอีกเห็นไหมอ่า ก็ดุกดิกเห็นไหมฮะ
ค่ะ
สนุกสนานนะครับไอตัวนี้
อ่า เชิญ เชิญตอบเลยค่ะ ใช้
ตอบได้เลยนะครับพิมพ์ก็ไปตอบได้เลยครับ
ลิงก์ที่ อ่า ลิงก์อยู่ใน
ในในในอ่าแชทนะครับ
ใน ใน chat box นะคะ เชิญค่ะ
ครับ
ว่าเมื่อเราดูวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราได้อะไรจากการดูวิดีโอคะ เราได้อะไรบ้าง ช่วยกันสะท้อนนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะมองเห็นว่าสิ่งที่เราได้ครั้งนี้เราเราได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เชิญค่ะ
จริงๆแล้วประเด็นคำถามอาจจะอยู่ที่ว่าสอนอย่างไรให้เกิดความรู้คงทนนะนะ ถ้าเราถ้าเราดูถอดจากบทเรียนเมื่อกี้นะครับ อืม
การจัดการเรียนรู้โดยเน้นตามความสนใจศักยภาพของผู้เรียนการเรียนรู้จากลงมือกระทำและจากประสบการณ์ค่ะ
อืม
การจัดการเรียนรู้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวนักเรียนค่ะ อ่า เชิญค่ะ
มีมีใน chat box มาด้วย
เชิญค่ะ
อ่า อาจจะไม่ถนัดตัว Padlet เนาะ เน้นกิจกรรม นักเรียนเพิ่มทักษะการสังเกตการเลือกใช้อุปกรณ์การคิดวิเคราะห์มองปัญหาและแก้ด้วยปัญหาด้วยคนตนเองนะครับ อ่านามปากกาวนะ <laughs> ลองเล่น Padlet นะครับลองลองดูนะครับเผื่อคุณครูจะได้ไอเดียไปใช้สอนด้วยแหละ ตัวนี้จริงๆแล้วจะใช้ได้ถ้าตัวฟรีอ่ะจะใช้ได้ทั้งหมดสาม Padlet สามเขาเรียกอะไรเดียสามโปรเจกต์ประมาณนั้น นะครับ
เน้นกิจกรรมนักเรียน เพิ่มทักษะการสังเกต การเลือกใช้อุปกรณ์ การคิดวิเคราะห์ มองเห็นปัญหา หาวิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ เห็นการวางแผนของการทำงานของครูกับ ผู้บริหาร โอเค เราเริ่มมาแล้ว อ่ะ ต่อไปค่ะ อีกสักสองนาทีค่ะ การจัดการ เรียนที่เน้นให้เกิดทักษะและสมรรถนะผู้เรียนเห็นถึงการออกแบบ การจัดการเรียน การวางแผน นักเรียนได้เชื่อมโยงความรู้กับประสบการณ์ที่มี จัดการเรียนรู้จากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวไปสู่ที่สิ่งที่อยู่ไกลตัว นักเรียนได้ลงมือทำจดจำและคิดเป็น โอเคค่ะ อ่า มีอีกไหมคะ
มีไหมครับ
มีอีกไหมคะ
สามสิบหกท่านนะ
อ่า
อืม
สามสิบหก กิจกรรม ที่จัดน่าสนใจเรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัวครูดึงศักยภาพของนักเรียนโดยใช้คำถามได้ดี เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของนักเรียน ค่ะ ของนักเรียน เห็นครูผู้สอนมีที่เตรียมตัวได้อย่างดี
โรงเรียนนิบงบอกว่านักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการโต้ตอบและสิ่งรอบตัวและลงมือทำจริงด้วยตนเอง
ค่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้คำถามถัดไปนะคะ จากการจากการที่เราดูวิดีโอแล้วเราเห็นเราเห็นว่าเด็กนักเรียนเรียนรู้ผ่านกระบวนการแบบนี้ คุณครูคิดว่าสิ่งที่ติดตัวนักเรียนไปเนี่ยค่ะ คืออะไรบ้าง อ่า
อ่าตอบได้เลยครับ
สิ่งที่ติดตัวนักเรียนไปคืออะไรบ้าง ตอบเลยค่ะ อ่ะ ตอบเลยค่ะ จากการที่เราดูแล้วเรามองเรามองแล้วว่าวิธีการสอนในวิดีโออะค่ะ เราคิดว่าสิ่งที่ติดตัวนักเรียนไปคืออะไรคะ ทักษะการคิด ทักษะการทำทำงานขอบคุณค่ะ คุณครูออนอนงค่ะ เชิญค่ะ คุณครูปองพล ความรู้ทักษะเจตคตินำไปสู่สมรรถนะการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ การคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาคิดอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
เอ่อโรงเรียนนิบงบอกว่าไม่รู้นิบงนี่มาน่าจะมาทั้งโรงเรียนแน่เลยนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการโต้ตอบและสิ่งรอบตัวและลงมือทำจริงด้วยตนเอง
ค่ะ ค่ะ อ่า ทักษะการทำงานเป็นทีม การพึ่งพาตนเอง การทำงานเป็นทีม
ครับ
การพึ่งพาตนเอง การค้นพบปัญหาแก้ปัญหาด้วยตนเอง การพบความรู้ใหม่ด้วยตนเอง
อืม อันนี้นามปากกาวะนะ
เยี่ยม อ่า เยี่ยมเลยค่ะ คุณครูนะ ค่ะ